Bruh.
อืมเหรอมาแหละ
อย่า
วางเหมือนกูยังไม่ยิงเลย
วันนี้มึงต้องขึ้นเลยเว้ย วันนี้ต้องขึ้น Diamond แล้ว
ฮะ
วันนี้มึงต้องขึ้น Diamond แล้ว
ใครนะ
มึงอะ
เหรอ
เออขึ้น Diamond ของจริงอะ
โคตรเครียดเลยวันอังคารแม่งถึงตากูร้องเพลงแล้วไอ้สัตว์
อะไรนะ
วันอังคารกูต้องร้องเพลงไอ้เหี้ย
ร้องเพลงเหรอ
โคตรเครียดเลย
สวย ร้องเพลงอะไรครับ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ประเทศไทย
ไม่เขาไม่ให้ไม่ให้เอาประเทศไม่ให้เอาไม่ให้เอาเพลงโง่ๆไอ้เหี้ย
ไม่เอาเพลงโง่
เออ
ๆร้องเพลงนี้ดิอ่ารอดออะ พวกเรา
คนอื่นแบบแม่งร้องแม่งร้องอย่างจริงจังอ่ะ
แล้วมึงอะ
กูไม่รู้อ่ะกูต้องหาเพลงโง่ๆง่ายๆอ่ะ
อืมรอดอเลย พวกเรา
ไอ้เหี้ย
เหล่านักศึกษาวิชาทหาร
แล้วแบบไม่มีคนร้องแบบเพลงภาษาอังกฤษนะอย่างเฟี้ยว
กูไม่น่าร้องเพลง thai พูดตรง
คือแบบครูที่แม่งสอนวิชาดนตรีกูแม่งจะไปอยู่เลยแม่งสัตว์ต้องต้องร้องเพลงก่อนแม่งไปเออ
ครูไก่อะนะ ใช่ไหม
ครูที่ปรึกษากูด้วยนะแล้วแบบกูก็ไม่มีครูที่ปรึกษา
สวย ชอบลืมว่าเกมนี้ไม่ใช่เคาน์เตอร์
ทำไมอ่ะ
แบบดึงลงแบบเคาน์เตอร์อะนึกออกปะ
อ๋อ
สเปรย์ทีคือแบบไม่โดนหัวอะ หลุดหัวไปเลย
อืม
โดนไข่แทนเฮียทุกครั้งอะ
ไอ้เฟรมมันไปไหนวะไปบ้านไอ้ปอนนะ
เออไปตัดผม กูยังไม่ตัดเลย
ฮะ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเว้ยกูกูไปตัดผมอ่ะกูพูดเหมือนเดิมนะเว้ยกูบอกว่าต้องทรงสูงสั้นแต่ไม่ต้องสั้นมากไอ้ตัดตัดตะกูอย่างสั้นเลย
ให้ปอนตัดให้
ทรงกูแบบโอ้โหพร้อมไปรอดอไอ้เหี้ยผมกู กูวอร์มแค่นี้แหละ
จัดเลยฮะ
ไม่ต้องยิงเยอะ
<laughs> กูพูดแล้วไม่ต้องยิงเยอะแพ้ตลอดไอ้เหี้ย
พรุ่งนี้มึงไปโรงเรียนไหม
ไปดิ
อ๋อ
ไม่อะ
บ้าหรอก ดีแล้วดีแล้ว
มึงจะทำอะไรกู
บ้าหรอ อืมตอนเที่ยงเลยกูไม่อยากอยู่ห้องเลย เดี๋ยวกูไปนั่งห้องสมุด
กูนั่งห้องสมุดอะประจำ
เออ
โอ้ยเหี้ย
เฮเว่น อะไรดีวะ เหี้ยไม่มีคนเลือกเลยอะ เดี๋ยวกูเล่น Cypher เดี๋ยวาไม่ต้องยิงเยอะ
อืม
Sentinel
แค่ คิวจอยวะ
แต่แม่งโกงจริงนะเมื่อวานเนี่ย
กดเฮียอยู่อย่างไกลอะกดตายเลยสัตว์
พลิกเกมได้สองรอบอะไอ้เหี้ยโคตรเกรียนอะ
อยากอืม ตัวเฮียดีวะ
ไม่รู้แล้วแต่เลย
Duelist หนึ่งคน โอ้ยเฮียแพมเอ้ย มึงอย่าเลือกเลน่าใช่ไหมกูตบเลยอะ ใครเลือกเลน่ามากูแบบ brain dead อะ
I am both shield and sword.
สรุปก็ไม่มี smoke
<laughs>
มีแค่มึง
บางมันมีโอเมนสติวี่ โฟร์ เค ไม่ใช่ ทู เค โฟร์ เค อะไรวะเนี่ย
อะไรนะ
สติวี่ โฟร์ เค
ยัดแค่ของจริงดัน smoke ว่ะ ฮะ ชอบดัน smoke จัดเลยอะ
สโมกคริมินอลเฮีย
What's up bitch
Yo, what's up, man?
พูดเหรอวะ
อะไรนะ
อะไรมันบอกฟินิกมันพูดอะไรอย่าง ฮัลโหล
ไม่มึงไม่ติดในเกมอีกแล้ว
ไม่กูไม่ติดอีกแหละ ฮัลโหล
Yeah, what's up, what's up?
Pushing B
Rotate, they are B.
เหี้ยเสียงดีเต็มเลย
A is clear, A is clear.
Barrier created.
เฮ้ยสีเข้า ซีนะครับ
All C.
โหสโมก อ้าวมันใครพังแถบกูอะ
ระเบิดว่ะ
โอ้ยยังไม่ตั้งกำแพงนะฮะ
Enemy spotted.
โอ้โห
โอ้ยเฮียไม่รีก็มีกระสุนในควย หยิบมาหมดเลย
My bad, my bad.
โอ้ กูโดนคลาสสิกวันแท็บปะปาบ
เฮีย กูกูหยิบโกดมาไม่มีกระสุน โคตรเฮียเลย น่าจะชนะแล้วตะกี้
กูโดนเข้าไปโดนคลาสสิกคลิกขวาที่จะตาย
กูเห็นชื่อเลสแล้วนึกถึงไอ้เปรมเลย
<laughs> เพม
One window.
A, footsteps, footsteps A.
เฮีย
B window.
B.
เฮ้ยมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว ซ้ายมั้ง ไม่รู้หลบซ้ายปะ
Enemy down.
มันยิงมันเอากูแน่มันเอากูแน่
Nice one. Oh, they're in here.
ว่าแล้ว
That.
Opponent killed.
Nice. You can take my shorties if you want. Shorties, shorties.
C C C C.
อืม โอ้โห แย่ละ
One C one C.
โอ้ยโดนหัวโดนหัวฟินิกซ์ลบเจ็ดแปด
Nice try.
อืม
ดีกูได้สิบ
ไม่ซื้อทิปวายเหรอ
กูซื้อแล้วก็แปะไปแล้ว
อ๋อ
Can wall.
Pushing pushing
Joke's over! You're dead! Enemy spotted.
Wall raised. Uh.
Pushing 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 B
Pushing B, pushing B.
ดูขวาให้หน่อย
เดี๋ยวอยู่
Nice, nice, nice.
โอ้ย
วาร์ปวาร์ปเข้า ระวังในสโมองนะ
เฮีย
กูฮิลได้นะ
กูเหลือเจ็ดสิบอ่ะ
For you.
อยู่อะไรเอ้ยดับเบิลดอแท็บพังไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันดู
Here.
Planting.
Fuck off.
อ๋อ
อยู่หลังซ้าย
Healer's down.
โอเมนน่าจะอยู่ข้างบนปะ
Low, low. Nice, nice, nice.
ยอด
Defuse.
ได้เรสแล้วจ้า
Blasphemous.
I need a drop.
Are you able to buy me?
Can I get a drop?
Thank you. I can buy Spectre, I can buy Spectre.
Anyone needs something?
ตรง
Enemy spotted.
ตรงกลางเพียบเลยเฮีย
Wall raised.
Come on, let's go!
Fires out.
Enemy spotted.
Uh.
I see the
ดู
โอ้
เอาว่ะไอเดียวเอาว่ะ
ยเฮียโอ้เกือบได้สี่ตัวแล้วอ่ะ
Bigger they are, the harder they
เชี่ยเอ้
แซ ด
ย
Gun here.
<laughs> เกือบแล้ว
โอ้
Gun here.
กูนิ่งไม่พอไอ้แบบตัวหลังกูยิงไม่โดนเฮีย
กูเห็นมึง puff off แล้วเพื่อนเอ๋ย
กูน่าจะรอแบบแม่งวิ่งเข้ามามากกว่านี้เฮ้ย
จบละ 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 โฟร์ เค เกือบ โฟร์ เค นะ
โอโอเคอะ
Watch out.
มาดิวะ
Fires out.
Scout down.
เฮียมันติด กำแพงก
You will
He's lit,
ู
not kill my allies!
he's lit. Omen slow.
Here.
ชุบชุบฟินิกซ์มันติดกำแพงเลยอะเฮีย
Nice.
Careful now.
Omen น่าจะฮีลแล้วมั้งไม่รู้อะ
Here comes the party!
เอ้าไม่ติดเอไว้ล่ะ
เบลอ อันติทำไมวะ
<laughs>
<laughs> ไม่เห็นใครเลยไอ้สัส
Go A, I'll go A.
กูว่าเอว่ะ
มึงกล้องก็ได้เออ
ว่าละเอ
Low, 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 Sage low, Sage low.
ดักไว้ดักไว้
อ่าฮะ
โอเมนแม่ง
Cage triggered. Cage triggered.
เฮ้ยอย่าละ
หลัง ซ้าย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 
กูติด
สวย
One down.
สวย
อ่า
ของจริงว่ะ ไดมอนด์แล้ว
<laughs>
Spike defused.
กระตุกเลยแป๊บนึง
อยากลองเล่น Viper ว่ะเฮีย เมื่อวานโคตรเท่ Viper